สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับลูกค่าย วาย ซี นะครับวันนี้เจอน้องๆจากโบสถ์อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับ หน้าตาดีทั้งโบสถ์เลยโอเคโบสถ์อะไรครับ
บอร่มเย็นค่ะ
ก็วันนี้มาค่ายเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ่ะครั้งแรก
รู้สึกไงบ้างสองวันแล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างอ่ะพูดเลย
ร้อน แต่ก็ได้รับพระพรนะ
ชอบทีมนมัสการเพราะทีมนมัสการเจ๋งมากใช่ไหม
เห็นด้วย
ก็เวิร์กช็อปเหรอคะ เมื่อกี้เข้าของอาจารย์ธงชัย
อ่า
เรื่องเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส อะแล้วก็เลือกให้แก้ปัญหาด้วยการใช้ Joy อะ J O Y พวกคำสอนต่างๆเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราอยากเปลี่ยนจริงๆ
แล้วอย่างนี้คิดว่ากลับไปนี่จะเหมือนเดิมไหมคะ เพราะว่าเห็นมาค่ายทุกครั้งก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะนี่เป็นพิธีกร <laughs> ค่ะหวังว่ากลับไปคราวนี้เราจะวางแผนนี่จริงๆเวิร์กช็อปที่เข้าไปเมื่อกี้คือชมสวนค่ะของอาจารย์สมพรเป็นเกี่ยวกับเอ่อกลยุทธ์ในการรับใช้ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเราควรจะต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนในการรับใช้ ซึ่งกลับไปนี่เราก็ว่าเราคือเราเป็นคนที่แบบคนยุคใหม่เนาะก็มีการ social network ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ว่าเราจะวางแผนการประกาศใน social network อย่างเป็นระบบสักทีนึงค่ะ มันจะได้แบบเกิดผลเนาะเป็นไง
โอ้โหสุดยอดเลย
แสดงว่าวัยรุ่นอยู่
โอเค วัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
สุดยอดเอาแน่นอนค่ะ
โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆจากโบสถ์ร่มเย็นนะฮะ
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ